Welcome. Wow, very beautiful. กำมะลาบีชภูเก็ต December 2021 สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ดวงจันทร์ ณ ต่างแดน ของคุณป้าเพ็นนี เพ็ญพิสุทธิ์นะคะ วันนี้คุณป้าอยู่ที่หาดกำมะลาจังหวัดภูเก็ตค่ะ คุณป้าหลงเข้ามาในซอยนี้นะคะ แล้วก็เจอแต่ตึก แล้วก็อพาร์ตเมนต์โรงแรม น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็จะมีฝรั่งอยู่มากมายเลยนะคะ เป็นสถานที่ที่เงียบ เป็นโซนที่เงียบน่าดูเลย คุณป้าเดินทางผ่านมา ก็เริ่มจากราไวย์ค่ะ แล้วก็มาแวะที่กะรนนะคะ กะรนฝรั่งก็เยอะมากแล้ว ตอนนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็ป่าตอง ป่าตองก็ถนนหนทางดีขึ้นมากเลยนะคะ แล้วก็มาถึงกำมะลาค่ะ เอาวิวสวยๆมาฝากแฟนคลับ และคุณผู้ชมทั่วไปเลยนะคะ ตอนนี้ภูเก็ตสวยมากจริงๆค่ะ เที่ยวได้ไม่แพงด้วยนะคะ มีโรงแรมลดราคา แล้วก็มีโครงการคนละครึ่ง โครงการเราเที่ยวด้วยกันด้วยค่ะ แฟนคลับคุณป้าเพ็นนีถ้าใครสนใจจะมาเที่ยวก็ติดต่อคุณป้าเพ็นนีได้นะคะ หรือเราจะติวเรื่องวีซ่าการเกษตร หรือวีซ่าอื่นๆ ค่ะ ถ้าเราจะติวกันเราก็มาติวกันที่ภูเก็ตก็ได้ค่ะ ตั๋วเครื่องบินก็ไม่แพงนะคะ ขอบคุณค่ะ